สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษสรุปผลการปฏิบัติงาน ระหว่างวันที่ หก ถึงวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่ นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษร่วมบูรณาการกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดศรีสะเกษและที่ทำการปกครองอำเภอกันทรลักษณ์ตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะของลูกจ้างจำนวน สี่สิบหก คน ณ บริษัทเจริญชัยแทรกเตอร์จำกัด สาขากันทรลักษณ์ เลขที่ หกเก้า หมู่ที่ สิบห้า ตำบลน้ำอ้อม อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษร่วมประชุมคณะทำงาน ขับเคลื่อนวาระยาเสพติดจังหวัดศรีสะเกษประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวาระการรายงาน ผลการดำเนินงานตามวาระจังหวัด การดำเนินงานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และ To be Number One ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และกำหนดพื้นที่ออกตรวจติดตามผลการดำเนินงานณห้องประชุมศรีพฤทเทศวร ศาลากลางจังหวัดชั้น ห้า ถนนเทพา ตำบลเมืองเหนือ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนายสำรวยเกตกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธาน เวลา สิบนาฬิกา นายพรศักดิ์เจริญประเสริฐ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่ประจำกระทรวงแรงงานพร้อมด้วยทีมคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายธนกฤษ จิริวิภากร นายไพโรจน์วงศ์พรหม และดอกเตอร์เอก อัศวเรขา ตรวจการเตรียมความพร้อมรองรับการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าว ผ่านแดนถาวรช่องสะงำ ในการนี้ นางสาวสุภาวดีสองเมืองสุข สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมด้วย ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ดำเนินการประชุมสำนักงานครั้งที่ แปด ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวาระเพื่อพิจารณาการตรวจราชการตามภารกิจกรม ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเบิกจ่ายงบประมาณ และการติดตามผลการจัดทำมาตรฐาน การยกระดับการให้บริการของหน่วยงานสู่ความเป็นเลิศ ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหก หกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ศาลากลางจังหวัดชั้น สอง อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมบูรณาการกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดศรีสะเกษ และที่ทำการปกครองอำเภอเมืองศรีสะเกษ ตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะของลูกจ้าง ณ บริษัทไทยเบเวอเรจโลจิสติกส์จำกัด เลขที่ สองศูนย์สาม หมู่ที่ หก ตำบลโพนข่า อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ มีลูกจ้างรวม สี่สิบห้า คน วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านการใช้แรงงานเด็กโลก สิบสอง มิถุนายน และร่วมแสดงสัญลักษณ์ในการต่อต้านการใช้แรงงานเด็ก End Child Labor ในรูปแบบออนไลน์ หรือ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ศาลากลางจังหวัดชั้น สอง ถนนเทพา ตำบลเมืองเหนือ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนางสาวกาญจนาภูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน เวลา สิบสี่นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมคณะตรวจประเมินมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ตรวจประเมินมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ณ บริษัทเจริญชัยแทรกเตอร์จำกัด สาขากันทรลักษ์ เลขที่ หกเก้า หมู่ที่ สิบห้า ตำบลน้ำอ้อม อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ มีลูกจ้างรวม สี่สิบเก้า คน วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ เข้าตรวจประเมินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเขตพื้นที่อำเภอขุขันธ์ อำเภอน้ำเกลี้ยง อำเภอโนนคูน อำเภอราศีสไลย อำเภอวังหิน อำเภอไพรบึง อำเภออุทุมพรพิสัย และอำเภอเมืองศรีสะเกษ รวมทั้งสิ้น สิบสอง แห่ง ท่านสามารถติดต่อสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ได้ตามข้อมูลที่ปรากฏขึ้นนี้ได้เลยนะครับ